นี่นะคนไข้นะมีก้อนอยู่บริเวณ นิ้วมือตรงนี้ เนี่ยคลำได้เป็นก้อนอยู่ตรงนี้นะที่กากบาทตรงนี้นะแล้วเสร็จแล้วบอกว่าเล่นมือถือเยอะแล้วก็อยู่ดีเป็นก้อนนูนขึ้นมา
มันกดไงคะ
กด
แบบเอาขอบมือถือมันกดมันก็เลยอักเสบ
เนี่ย แล้วพอมาตรวจนะตรงนี้นะฮะเนี่ยมันเป็นตรงนี้นะเป็นก้อนถุงน้ำเนาะที่น่าจะเกิดจากการอักเสบเนาะ
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้นะฮะอันนี้คือเป็นเส้นเอ็นเนาะ นี่คือเส้นเอ็นนะตรงนี้น่าจะเป็นปลอกหุ้มเอ็นที่มันอักเสบขึ้นมาดำๆตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะฉีดยาลดอักเสบแล้วก็จะดูดน้ำออกให้ก่อนนะ
ค่ะ
ที่เดินเจ็บไหมเนี่ยตอนเดินจะช้าเจ็บนิดนึง นี่นะฮะตอนนี้เรา เข็มเข้าไปตรงนี้ ดูดออกมาแล้ว
อืม
เนาะตอนนี้ดูดออกมาแล้วนะฮะนะ
ค่ะ
เนี่ยแฟบละเนาะตรงนี้นะ
ค่ะ
นี่นิดเดียวเห็นไหม
ค่ะ
ตรงปลายเนี่ยนิดนึง ตรงนี้นะมันเป็นถุงน้ำที่เกิดจากการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นเนาะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ